ไม่มีกั๊กค่ะ นุ้ยเชิญยิ้มโชว์ลอตเตอรี่เลขเด็ดแบบชัดๆหลังทำบุญให้โรเบิร์ตสายควันค่ะ โชว์กันจะจะสิบสองล้านอยู่นี่ละจ้าเพิ่งจะได้มีโอกาสไปทำบุญใหญ่ถวายน้ำดื่มจำนวนหนึ่งร้อยลัง เพื่อทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้เพื่อนรักอย่างโรเบิร์ตสายควันที่จากไปค่ะสำหรับนุ้ยเชิญยิ้มและใจแอนเชิญยิ้มสองตลกชื่อดัง จากนั้นก็ได้เดินทางไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดสว่างอารมณ์ และได้มีการขอพร ขอโชคลาภจากไอ้ไข่สามนครด้วย พร้อมเขย่าเซียมซี โดยเขย่าไม้เซียมซีหล่นลงมาสามไม้ค่ะ ได้แก่เลข ห้าหก เลขหนึ่งหก และเลขสี่ซึ่งทางด้านของนุ้ยเชิญยิ้มนั้นกระซิบข้างหูของกุมารทอง น้องก้าวเลิฟเลิฟสามสิบล้าน ขอให้หมายเลขที่เขย่าเซียมซีเป็นเลขที่ถูกรางวัลนะ และจะเดินทางกลับมาทำบุญอย่างแน่นอน ล่าสุดนี้นุ้ยเชิญยิ้มได้โพสต์คลิปตัวเองหลังจากทำบุญผ่านอินสตาแกรมพร้อมกับเผยว่าได้แวะซื้อลอตเตอรี่มาแล้วสองใบ พร้อมโชว์ชัดๆให้แฟนๆที่ถามว่าเข้ามาเป็นเลขอะไรกันแน่ โดยทางด้านนุ้ยนั้นก็โชว์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า แปด สอง พร้อมระบุแคปชั่นฮาๆว่า คนซื้อหวยไม่ใช่คนติดการพนันแต่เป็นคนมีความฝัน ว่าสักวันฉันจะต้องรวย ชีวิตเรายังมีงวดหน้าเสมอ แม่งานนี้ก็คงต้องลองเสี่ยงกันดูแล้วล่ะค่ะ